สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณด้านขวาช่วงตรงกลางของแผนที่นะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำ Challenger ปลดล็อกศาลเจ้านะครับนี่ฮะตรงนี้ที่ว่าดูแล้วมันเป็นโค้งมนตรงนี้เข้าไปนะฮะโอเคตรงนี้เนี่ยก็จะมีลูกบอลวางไว้อยู่นะฮะนี่ฮะแต่ว่าก่อนอื่นเราก็สำรวจป้ายศิลาก่อน นี่ฮะ เป็นการทดสอบของผู้กล้านะฮะ โอเค Challenger ก็เปิดแล้วนะฮะนี่ฮะ หรือ quest นะครับ จุดหมายก็คือให้เราถือลูกบอลนะฮะถือลูกบอลไปนู่นเลยตรงกลางนะฮะแต่ว่าดูจากตรงนี้แล้วก็คือ <laughs> มันก็จะไกลพอสมควรใช่ไหมแล้วก็จะมีศัตรูด้วยนะครับซึ่งศัตรูตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นประเภทอะไรนะถ้า ถ้าเรามีหมวก monster นะครับก็เตรียมไว้นะครับเวลาเจอกลางทางเราก็ใส่หมวกอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่มาตีเรานะโอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ วิธีตีกอล์ฟข้าม <laughs> เราจะใช้วิธีเฮ้ยเฮ้ยเกือบลงไปแล้วโอเค เนี่ยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีไป เฮ้ยตีไปผิดที่ เอ้าโอ้โหไปไหนวะ โอเค นี่ฮะก็ใช้วิธีตีกอล์ฟเอานะฮะ โอเคเมื่อกี้มันพังไปแล้ว มันต้องใช้พวกดาบใหญ่หรือดาบสองมือนะฮะอ่ะ ตรงนี้ล็อก เราจะตีไปตรงๆเลยนะฮะ โอเคเอาให้สุดเอาให้สุด ไปเลย โอเคระหว่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะฮะวิธีนี้ก็คือเราก็สร้างน้ำแข็ง ค่อยๆข้ามไปฮะ ซึ่งมันก็อาจจะดูยุ่งยากนะฮะแต่ก็ อาจจะประหยัดเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ฮะเราก็ไปไกลเลยเออ ค่อยๆไปฮะ ไม่งั้นเดินอย่างเดียวเลยอ่ะนั่นไง monster เห็นละ เป็นไอ้พวกไอ้เฮ้ยแม่งเอ้ยหัวชนก้อน ก้อนน้ำแข็งนะฮะอ่ะต้องย้อนกลับไปใหม่ เป็นน้ำแข็งที่เบาบางมากนะฮะแค่เอาหัวชนก็ น้ำแข็งก็แตกกระจาย แล้วมันจะ <laughs> จะล่อนเอาฮะ โอเค ไอ้พวกตัวใหญ่นะฮะเอาหมวกใส่ก่อน อันไหนวะเดี๋ยวใส่ผิดใส่ผิดมันตีเรานะฮะระวัง โอเคผมมีพวกลิซ่าด้วยนะฮะก็คือมีมีสองประเภทเลยอ่าเนี่ยพอเราใกล้ลูกบอลใช่ไหมเราก็ถืออย่างนี้ฮะอ่า เพราะอันนี้เรายังไม่ถึงนะอ่ะก็ตีไปเหมือนเดิมฮะเนี่ย ก็ใช้ หยุดเวลาแล้วก็ตี หนึ่งสอง สามสี่ อีกสักทีหนึ่งห้า โอเคยังไม่ถึงนะฮะผมมีพวกลิซ่าด้วยว่ะ มันเห็นแล้วละลิซ่า แสดงว่าต้องตีแล้วแหละต้องสู้แล้วแหละ นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันไปยุ่งอะไรลูกบอลกูไอ้ห่าบอลกูอ่ะก็ดีเฮ้ยเฮ้ยเสือกละเสือกละนี่เสือกละเสือกละ <laughs> นี่ ไปเข้าไปก็ดีอ่ะมันไม่บอลอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันรู้สึกจะเป็นน้ำลึกละ เก็บหางก่อน โอเคมันเป็นน้ำลึกแล้วก็ทำได้ดีมากนะฮะ <laughs> นี่ฮะ ก็เอาอีกสักห้าทีเนอะ อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว เอาสีแดงไปเลยแล้วกัน ใส่ถึงป่ะโอเค ถึงแล้วฮะ โอเคถึงหาด้านนี้นะฮะ เราก็ว่ายไปเลย อุ้ยเชี่ยเมย <laughs> ไอ้พวกนั้น ฝากไว้ก่อนเถอะ นะแบกไปครับ ดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็เอาบอลมาวางนะฮะที่จุด กลมๆ มาแล้ว โผล่มาแล้วนะฮะ โอเคผ่านแล้วนะฮะ Challenger เหลือแค่ลงไปข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยวเราแวะไอ้ตรง กองใบไม้ตรงนี้ก่อนบางทีมันจะมีไอเทมนะฮะไอ้พวกกองไม้แห้งแบบนี้แล้วเราก็ใช้ ประเภทอาวุธประเภทไฟหรือว่าจุดไฟเอาก็ได้ นะฮะ รอมันไหม้ อ่าเนี่ยแล้วก็จะมีไอ้พวกนี้แหละ โคโลกุ อ่าเนี่ย สังเกตดูนะมันมีหลายที่เลยนะฮะแบบนี้นะฮะ โคโลกุ เอาไว้เพิ่มกระเป๋าช่องเก็บไอเทมเราได้นะครับ ผมก็ไล่เก็บอยู่ฮะตอนนี้ โอเคศาลเจ้านี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยอ้าว <laughs> แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู ศาลเจ้านี้ชื่อว่าลีตา ลีตาซูโมะนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรให้ทดสอบแล้วนะครับ ก็มาเก็บหีบกลับบ้านได้ครับ โอเค ผ่านแล้ว รับพลังของเจ้าไปแล้วก็ สายหัวไปเลยนะฮะ <laughs> โอเค ผ่านอีกหนึ่งที่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ